ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ หลังจากข่าวการเจรจา ระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยจบสิ้นลงเนี่ยแล้วก็ดีเกินกว่าที่คาด ระยะสั้นมีโอกาสลงได้ลึก เนื่องจากในช่วงที่ตอนจบใหม่ๆเนี่ยวันจันทร์เนี่ย ราคาทองเปิดแก็บลงมาประมาณ 45 เหรียญ ต้องบอกว่าราคาฐาน ถัดไปเนี่ยนะครับ หลังจากหลุด 3160 ลงมาเนี่ย จะอยู่ที่ 61.8% ของไฟโบนัชชีซึ่งจะอยู่ที่ระดับ 3,080 เหรียญ ดังนั้นตอนนี้หลุด 50,000 ลงมาอยู่ที่ 49,700 ใช่ไหมครับ โดยประมาณเนี่ยก็มีโอกาสลงได้อีก 700
ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ เกิดหลุด 3080 เนี่ย ยาวเลยไหมคะ หรือกลับตัวเป็นขาลงเลยไหมคะทองคำ
คือเราต้องยอมรับว่าถ้าหลุด 3080 เนี่ย
Follow the money.
ค่ะ คุณหมอคะ หลุด 50,000 บาทลงมาแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับทองคำไทย และเกิดอะไรขึ้นกับทองโลกที่ลงแรงมาแล้วหลายร้อยเหรียญตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วคะคุณหมอ
ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ หลังจากข่าวการเจรจา ระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยจบสิ้นลงเนี่ยแล้วก็ดีเกินกว่าที่คาด ซึ่งตอนนั้นผมเองก็ได้วิเคราะห์ เตือนนักลงทุนว่าระยะสั้นมีโอกาสลงได้ลึก เนื่องจากในช่วงที่ตอนจบใหม่ๆเนี่ย วันจันทร์เนี่ย ราคาทองเปิดแก็บลงมาประมาณ 45 เหรียญ นะฮะเพียงแต่ว่าหลังจากเปิดแก็บวันจันทร์ที่เราหยุดชดเชยเนี่ย ในช่วง 3 วันที่ผ่านมาเนี่ยราคาค่อนข้างทรงตัวได้เหนือ 3,200 นะครับ เราก็วิเคราะห์ต่อกันว่าจุดแนวรับระยะสั้นเนี่ยอยู่ที่ 3,200 และ 3,165 ซึ่งณขณะนี้หลุดลงมาแล้ว ทีนี้ถามว่า 3165 มาจากไหน มาจากเรื่องของ Technical Analysis ที่เป็น Fibonacci ระยะสั้นนะครับ ถ้าเราลากขึ้นมาเนี่ยจากบริเวณ 2,880 แล้วลากฐานขึ้นไปเนี่ย บริเวณ 50% ของ Fibonacci นั้นจะอยู่ที่ระดับ 3,160 เหรียญ ดังนั้นเราถึงได้วิเคราะห์หลายทีว่าบริเวณตรงนี้เนี่ย น่าจะเอาอยู่ แต่ปรากฏว่าณขณะนี้เนี่ยเอาไม่อยู่แล้ว ในความเป็นจริงเกิดหลุดลงมา อันนี้ถามว่าหลุดลงมาจะมีแนวรับถัดไปอย่างไร แล้วก็จะใช้กลยุทธ์อะไรนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าในเชิงของราคาเนี่ยทั้งหมดทั้งหลายเนี่ย เราจะต้องใช้ลักษณะของ technical analysis ในลักษณะของปัจจัยพื้นฐานเรารู้แล้วว่าเอาละ เจรจาการค้าจบ แต่ถามว่า โลกนี้ ยังจบสิ้นจากตรงนี้ได้เลยไหมตอบว่ายังไม่ใช่นะครับ ซึ่งตรงนี้เราเองก็ยืนยันหลายครั้งว่าการจบของ การเจรจาระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังมีการพักยก กัน 90 วัน ซึ่งยังมีอะไรให้ทรัมป์ที่จะต้องเจรจากับสีจิ้นผิงโดยตรงอีกเยอะนะครับ และเราก็ไม่คิดว่าตรงนี้จะจบง่ายๆ รวมทั้ง โรคของการแบ่งค่ายของการค้า ซึ่งต้องมีสองข้างอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังคงดำเนินต่อไป คราวนี้กลับมาว่าหนึ่งก่อน <coughs> ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเรายังเชื่อว่า ภาวะดอลลาร์ที่จะเสื่อมค่าเนี่ย ยังคงมีอยู่ สอง ภาวะที่เป็นการค้าสองขั้วของโลกก็ยังมีอยู่ สองประเด็นนี้เรายังเชื่อว่าทองคำจะไม่ได้ด้อยค่าลงไป หรือกลับไปจนหลุดระดับเยอะๆจนทำให้เหมือนตลาดหุ้นที่บางครั้งหุ้นบางตัวก็ตกลงไปลึกขนาดนั้น ซึ่งเราคิดว่าไม่ใช่ ตอนนี้ในเชิงของ วิเคราะห์ต่อในเชิงปัจจัยที่จะหาว่า ระดับราคาตรงไหนล่ะที่เราคิดว่าจะหยุดได้และ พอมีเหตุมีผลในเชิงเทคนิค ต้องบอกว่าราคาฐาน ถัดไปเนี่ยนะครับ หลังจากหลุด 3160 ลงมาเนี่ย จะอยู่ที่ 61.8% ของไฟโบนัชชี ซึ่งจะอยู่ที่ระดับ 3,080 เหรียญ ตอนนี้ ไฟโบนัชชีเนี่ยสำคัญอย่างไร หรือ จะพอเชื่อได้ไหมว่ามันพอจะหยุดได้ ก็ต้องตอบว่า ตัวไฟโบนัชชี retracement เนี่ย ที่เราลองลากขึ้นมาเนี่ยเราพบว่า ส่วนใหญ่แล้วถ้า ภาพรวมของตลาดจะไม่เสียทรงเป็นทิศทางขาลงในระยะยาวเนี่ย ควรที่จะรักษาระดับไม่หลุด 61.8 ลงมา เราใช้คำว่าควรจะนะฮะ ต้องบอกว่า 61.8 เนี่ยจะอยู่ที่ 3080 ตอนนี้เราอยู่ 3136 โดยประมาณใช่ไหมครับ ก็บอกว่ามีโอกาสที่จะลงได้อีกประมาณ 50 เหรียญในเชิงของไฟโบนัชชีที่จะรับ ถ้าเป็นนักเทคนิคก็จะพอเข้าใจกัน ดังนั้น ถ้าเราวิเคราะห์ว่า ทองคำในระยะยาวน่าจะยังขึ้นต่อได้ดีเนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะพักตัวบริเวณ 3080 หรือไม่ทะลุลงมา เพราะว่าทะลุลงมาเนี่ย มันก็จะทำให้ภาพหลักๆของทองคำ ตอนนี้ มันเป็นขาลงในระยะสั้น แต่ถ้าทะลุ 3080 จะทำให้ระยะกลางเริ่มเป็นขาลงตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นในเชิงของการวิเคราะห์จึง ยังยึดว่า 3080 เนี่ยน่าจะรับอยู่ คราวนี้ถามว่า 3080 เนี่ย ถ้าลงจากนี้อีก 60 เหรียญโดยประมาณเนี่ยทองไทยจะอยู่ตรงไหน ก็เอา ประมาณทุกๆ 10 เหรียญเนี่ย ทองไทยน่าจะหล่นลงมาได้ประมาณ เดี๋ยวนะฮะถ้า 60 เหรียญเนี่ยก็จะตกได้อีกประมาณ 600 บาทต่อบาททองคำโดยประมาณนะฮะเพราะมันขึ้นกับเงินบาทด้วยที่จะต้องแกว่ง นะฮะประมาณ 600 ถึง 700 บาทต่อบาททองคำ ดังนั้นตอนนี้หลุด 50,000 ลงมาอยู่ที่ 49,700 ใช่ไหมครับโดยประมาณเนี่ยก็มีโอกาสลงได้อีก 700 หมายความว่าจะเป็นแนวรับที่สำคัญในเชิงเทคนิค ที่ระดับ 61.8% ทีนี้ ถามว่ามันมั่นใจได้แค่ไหนว่ามันตกแล้วมันจะหยุดตอนนี้ก็ต้องตอบว่า มีโอกาส น่าจะหยุดหรือ 50-50 ที่จะหยุดตรงนั้นได้นะครับถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยก็ต้องถือว่ามีโอกาสที่ยังลงต่อในระยะยาวๆ ซึ่งแน่นอนมันตรงนั้นก็จะทำให้ทรงของกราฟในระยะกลางเริ่มเป็นขาลงตามแต่ตอนนี้มันเป็นระยะสั้นอยู่นะครับเพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่าขึ้นมาแรงเนี่ยตอนนี้ตกแรง นะครับ ตอนนี้นักลงทุนเนี่ยทำอย่างไรเมื่อเช้าก็เจอนักลงทุนหลายท่านนะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า ก็ต้องบอกว่า คำถามก็คือว่า ท่านเป็นนักลงทุนระยะยาวหรือระยะสั้น นะครับ เป็นนักเก็งกำไรด้วยหรือเปล่าใช้เงินเย็นเล่นด้วยหรือเปล่าซึ่ง 3-4 ข้อนี้สำคัญ ถ้าท่านเป็นนักลงทุนระยะยาว แล้วเป็นเงินเย็น นะครับ คำแนะนำตรงนี้เนี่ยให้อยู่เฉยๆ นะครับหรือรอจังหวะเข้าช้อนซื้อเป็นช่วงๆนะฮะถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวและเงินเย็น แต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้น หรือนักลงทุนประเภท Gold Future ที่ใช้ leverage หรือใช้ margin ตรงนี้ จำเป็นที่จะต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีเพราะว่า ตามจุดต่างๆที่เป็นแนวรับแล้วหลุดเนี่ยในเชิงของการบริหารความเสี่ยงอาจจะต้องใช้คำสั่ง stop loss หรือหยุดภาวะขาดทุน ออกไปก่อนบางส่วนหรือทั้งหมด อันนี้ขึ้นกับวิธีการบริหารพอร์ตของแต่ละคน
ค่ะ
ซึ่งณขณะนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกลยุทธ์ในการบริหารพอร์ตการลงทุนของแต่ละคนซึ่งมีความเสี่ยงไม่เท่ากัน นักลงทุน A B C อาจจะมีระดับ ของการติดดอยเนี่ยที่ใกล้เคียงกัน แต่ความสามารถในการทนความเสี่ยงเนี่ยแต่ละคนจะไม่เท่ากัน นะขึ้นกับสภาพหลายๆเรื่องด้วยรวมทั้ง อัตราการทำ leverage หรือระดับของ margin ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก ถ้านักลงทุนเนี่ยลงทุนโดยใช้เงินเย็น แล้วก็ไม่มี leverage เลยตรงนี้ก็ถือว่า ไม่เสี่ยงนักเพราะว่า สามารถถือยาวได้เป็นปี ซึ่งเราก็ยังเชื่อว่า ระยะเวลาภายใน1ปีราคาทองน่าจะกลับมาเหมือนเดิม นะครับเพราะว่าในสภาวะแบบนี้เนี่ยเป็นสภาวะที่ควรที่จะทยอยซื้อสำหรับนักลงทุนระยะยาว นักลงทุนระยะสั้นเนี่ยต้องบริหารความเสี่ยงไปตั้งแต่บริเวณ 3,200 เหรียญ หมายความว่าตรง 3,200 เหรียญเนี่ย อาจจะเป็นจุดที่จำเป็นที่จะต้องตัดขาดทุนไปแล้ว นะครับแล้วก็หาจังหวะกลับเข้ามารับ เมื่อราคาอ่อนตัวต่อเช่นบริเวณ 3,080 ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะเป็นฐานสำคัญต่อไปณขณะนี้ครับ
ค่ะ คุณหมออันนี้คือเผื่อกรณี worst case scenario นะคะ คือก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ เกิดหลุด 3080 เนี่ย ยาวเลยไหมคะ หรือกลับตัวเป็นขาลงเลยไหมคะทองคำ
ใช่ครับคือเราต้องยอมรับว่าถ้าหลุด 3080 เนี่ย ทองคำก็จะไปหาฐานเดิมที่บริเวณ 2,900 เหรียญ 2,900 เหรียญซึ่งอันนี้จะถือว่ายาวเลย ยาวเลยดังนั้น ต้องอย่าลืมว่าตอนที่เราสร้างกราฟขึ้นไปเนี่ยเราใช้ฐานที่บริเวณ 2,880 ซึ่งหมายความว่าเป็นฐานที่ระยะสั้นที่ขึ้นมาเราไม่ได้ใช้ฐาน ที่ลงมาที่ขึ้นมาจาก 2,600 นะครับดังนั้นในเชิงของไฟโบนัชชีจึงจะได้ระดับที่ผมพูดเมื่อกี้ แล้วก็ระดับที่เราพูดเนี่ยมันเป็นการลงทุนในเชิงกลยุทธ์ละ เพราะว่าในเชิงแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่า นักลงทุนต้องใช้ เชิงกลยุทธ์ในการลงทุนว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้น แล้วติดดอย ก็อาจจะขายมาก่อนแล้วก็ช้อนซื้อถ้าคิดว่ายังลงต่อ นะหาจังหวะช้อนซื้อ แต่ถ้าท่านเลเวลเลทเยอะอันนี้การบริหารความเสี่ยงตอนนี้มีความสำคัญสูงสุดนะฮะเพราะเราย้ำอยู่หลายทีแล้วว่า ให้ทยอยซื้อและทยอยขายเข้าเร็วออกเร็ว นะฮะเข้าเร็วออกเร็วเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญ หลายครั้งที่คนบอกอุ๊ยออกไม่ทันขายไม่ทัน จริงๆแล้วในเชิงของเครื่องไม้เครื่องมือในการซื้อขายเนี่ย เราสามารถวางคำสั่ง เป็นเชิงกลยุทธ์ล่วงหน้าได้ หลายครั้งที่อาจจะใช้การโทรสั่งเนี่ยไม่ทัน ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าในช่วงปีนี้เนี่ยราคาเหวี่ยงขึ้นลงเนี่ย100เหรียญต่อวันเนี่ย เห็นบ่อยมาก เนี่ยเมื่อวาน2วันก่อนวันนี้ก็เรียกว่าเหวี่ยงวันหนึ่งเกือบ100นะครับ ซึ่งการเหวี่ยงแบบนี้เนี่ยจะทำให้นักลงทุนที่เป็น นักลงทุนใน Gold Future หรือนักลงทุนที่ leverage เยอะๆเนี่ย จะต้องมีกลยุทธ์ในการหยุดความเสี่ยงให้ได้ครับ
ค่ะแนวรับที่เป็นราคาทองคำที่เป็นทองไทยนะคะที่คุณหมอบอกว่าลงมาเนี่ยช้อนซื้อได้เป็นช่วงๆนะคะอยู่ตรงบริเวณจุดไหนดีคะแล้วก็มีนักลงทุนถามคุณหมอมานะคะว่าระดับถึงขั้น 45,000 มีโอกาสย่อถึงขนาดนั้นไหมครับคุณหมอ
คือเราวิเคราะห์อย่างนี้นะครับเราบอกแล้วว่าบริเวณ 51,000 รับทีหนึ่ง 50,000 ถ้วนรับทีหนึ่งซึ่ง2จุดนี้ถูกตีแตกแล้ว แล้วก็จุดที่ 3,080 เหรียญเนี่ยถ้าเทียบเป็นทองไทยจะอยู่ที่บริเวณ 49,000 บาทบวกลบ
Follow the money.